ใช้งานใช้การไม่ได้ ถาดก็ถาดอันเก่านะครับนะ ใส่แกงกินก็อยู่นี่ร่องเครื่องก็อยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันไปนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่มีไฟออกโดดกระแสอย่างแรงด้วยนะครับ โอ้ยนะครับ ตัวเลขอะไรก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าใช้งานไม่ได้ โหลดกระแสอีกต่างหาก ลองแล้วก็ใช้งานไม่ได้ โอ้โหนี่ครับเนี่ย ชื่อเหมือนโปรแกรมหนังเลยเว้ย <laughs> ว่ากันไปนะครับเนี่ย เออ ตัวหนังสือทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็น่าจะเป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ รุ่น เก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู ก็อย่างอื่นก็ <laughs> ยังอ่านไม่ได้เลย พอทีนี้นะครับก็คงจะต้องแกะออกมานะครับ มาดูนะครับ อาการก็ อาการอยู่นี่ครับนะ ลงน้ำไม่มีเสียงไฟไม่กระพริบไฟไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับนะนี่คืออาการนะครับ กล่องมันยังมีอยู่ โอเคนะครับนะเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมแกะเครื่องออกมาความดูความอลังการนะครับความอลังการโอ้โหมันสุดยอดมากเลย เพื่อนๆเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับนี่ก็คือความอลังการของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ใช้งานไม่ได้น่าจะเกิดการช็อตจุดใดจุดหนึ่งนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นคำตอบมันเป็นคำสันนิษฐานที่ตรงมากเลยนะครับนะแล้วก็ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับ มันต้องช็อตอยู่จุดใดจุดหนึ่งแน่ๆ <laughs> นะครับมันเป็นแบบนั้นแล้วทีนี้เราก็ต้องมาค้นหาจุดเสียนะครับเพื่อมาหาว่าไอ้จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันอยู่จุดไหนนะครับมันเป็นแบบนั้นนะ เออ อันนี้ก็ต้องใช้มิเตอร์ใช้เครื่องวัดไฟนำพาไปนะครับไม่ใช่ใช้ดวงธรรมนะครับนะ ถ้าใช้ดวงธรรมนำไปแล้ว กะว่าจะเห็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่านะครับก็กลายเป็นว่ามียักษ์ตัวใหญ่กันไว้ รูสีเก่าไว้ <laughs> โอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องถึงรูสีหรอกครับ ผมก็พูดได้ โอเคนะครับนะไม่ก้าวล่วงไปต่อกันเลย นี่เลยนะครับนี่ก็คือด้านล่างของในส่วนของ แผ่นวงจรนะครับ นะครับนะ ตัวนี้ก็ต้องไปดูว่ามอสเฟตเป็นเสียหรือเปล่านะครับ มันต้องวัดที่ผลรวมของมอสเฟตนะครับ ขาเนี่ย ลงกาวนะครับ ลงกาวของวงจรก็น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ สังเกตดูที่ C filter นะครับ มาวัดผลรวมของ MOSFET หมดทุกตัวเลยก็ได้นะครับ โดยการ วัดที่ MOSFET วัดที่ C filter นี้เลยนะครับ ถ้าขึ้นทั้งสองข้างก็ถือว่ามันช็อตอยู่นะครับ มันมันวัดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะด้านนี้ อันนี้ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ MOSFET ทุกตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนช็อตหนักนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่เสีย ไม่ได้หมายถึงความว่าดีนะครับ แต่หมายความว่ามันไม่ได้ช็อตหนัก นะครับ มันอาจจะเสีย ก็อาจจะเป็นได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ช็อตหนักแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวดูลายวงจรมีมีลายวงจรขาด และมีการซ่อมแซมลายวงจรนะครับ โดยการเอาสายไฟนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ มันถึงได้ช็อตแล้วขาดขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ตัวอื่น ซึ่งช็อตอยู่ไหมนะครับ แล้วก็มี จุดลายวงจรนั้นจุดนี้นะครับนะ ซึ่ง น่าจะร้อนมากนะครับ แล้วก็ขาดอยู่เอ้ยอาจจะขาดนะ เดี๋ยวดูนะ อ๋อไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ มิเตอร์ชี้แค่นี้ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นความร้อนขึ้นมานะ เกือบจะละลายนะครับนะ แต่แต่ไม่ได้ขาดนะครับ โอเคเลย ทีนี้ไฟเข้ากดสวิตช์แล้วปุ๊บเกิดการดึงกระแสอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็คงจะต้อง เสียบไฟต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้านะครับ แล้วทีนี้ก็มาวัดไฟตรงไฟออกนะครับนะ ตรง C นะครับ ตรง C นะครับ ตรง C นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโคร หนึ่งร้อย ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สี่ตัวนะครับ อยู่นี่นะ นะครับ เดี๋ยวผมต่อไฟแล้วก็จะต้องลองวัดไฟดูนะครับ ว่าจะมีไฟออกมาที่ เจ้า C filter สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นั้นหรือไม่นะครับ ถ้าออกมาแล้วก็แสดงว่าในส่วนของภาคจ่ายไฟ switching ทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่ออกมาก็คงจะต้องไปดูว่าโหลดมันช็อตอยู่ไหม หรือว่าเป็นที่ switching ไม่ทำงานนะครับ ไฟจุดนี้ราวๆสามร้อย กว่าสามร้อยนะครับราวสามร้อยตกคร่อม C นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ด้านไหนเป็นบวกด้านไหนเป็นลบเดาเอานะ เดี๋ยวนี้ไฟเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอขึ้นเลขสิบหกอะไรนะอยู่นี่นะ นะครับ แล้วทีนี้น่าจะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมลดแรงดันลงมามันจะใช่ไหม โอ้ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ให้ สิบสาม โวลต์นะครับ เวลานี้เลี้ยงเครื่อง สิบสาม โวลต์นะครับ เพื่อนก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ไฟมานะครับ ไฟเข้ามาในชุดนี้นะครับ ราวๆนี้นะครับ เห็นนะครับ เห็นเห็นเข็มนะครับ เข็มชี้ราวๆนี้นะครับ สิบสาม โวลต์นะครับ ทีนี้จะวัดไฟตรง ซี สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กดแล้วมีการดึงกระแสด้วยนะครับ มีไฟออกมาเพียงเล็กน้อย ตัวนี้เยอะหน่อยนะครับ เออได้อยู่นะครับ ได้อยู่ โอ้ก็ได้นี่ครับ ไฟออกมาอยู่นะครับนะ แสดงว่าในส่วนนี้ ฝั่งไฟเข้า สิบสอง โวลต์ได้แปลงมาเป็นไฟสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ทำงานนะครับ แล้วทีนี้ในกรณีที่ไฟไม่ออกเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ไฟไม่ออกเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ที่ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวคลายประจุก่อนแล้วจะพลิกขึ้นมานะครับ นะครับพลิกด้านขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนี้ไฟที่ C นี้มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็คงต้องมาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นี่นี่นะครับนะ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ อาจจะต้องถอดวงจรออกมาแล้วก็ทำการวัดอุปกรณ์ดูนะครับ หรือจะวัดในวงจรตัวนี้สุดแท้แต่เพื่อนๆจะมีความชำนาญในการทำเลยนะครับ ผมก็คงจะต้องดูก่อนว่ามันเกิดจากการช็อตที่อะไรตัวไหนอย่างไรโดยการลอยขาและวัดนั่นเองนะครับ แล้วเนี่ยถอดออกมาก็วัดในวงจรได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะมาวัดในวงจร มันก็เลยต้องถอดออกมานั่นเอง การถอดเป็นสิ่งที่ยุ่งยากหรือไม่อย่างไร ไม่ใช่เลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของไอ้จุดดูตะกัวนี้ดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวงจรลายวงจรหน้าเดียวนะครับตัวนี้มีหน้าเดียว ไม่ได้ตีสองหน้านะตัวนี้ตีหน้าเดียว อ่านะครับนะพอเรารู้ว่าเออมันน่าจะหลุดแล้วเนี่ย เราก็ให้ความร้อนนะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ขาซิงค์ระบายความร้อนนั่นเอง ให้ความร้อนแล้วก็เอามือมางัดๆหน่อยนะครับนะถ้าโชคดีมันก็จะหลุดออกมานะครับ แต่ถ้าโชคไม่ดีมันจะไหม้มือเรานะครับ นี่เลยนะครับ โอ้มีสายขาดด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ ขาดออกจากที่ไหนล่ะทีนี้นี่เลยนี่ครับ ถ้าเห็นสายขาดแบบนี้เพื่อนอย่าลืมต่อเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าในลักษณะของการขาดแบบนี้ถ้าขาดสองเส้นสามเส้นแล้วเราจะลืมนะครับ ลืมต่อนะครับทีนี้ก็หาตรงขาดไม่เจอก็จะวุ่นวายไปหมดนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็ต่อสายก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปวัดดูว่าในส่วนของไอ้จุดตัวอะไรตัวนี้ เออ มันช็อตหรือไม่อย่างไรนะครับนะ นี่นะครับ อืม ดูนะครับ มันจะเป็นยังกันเลยนะครับนะมาดูกันก่อนเลย มิเตอร์ขึ้นมาเนี่ยฮะโอ้มิเตอร์ขึ้นแล้วนะครับ วัดขาที่หนึ่งกับขาที่สามของมันนะครับ มันจะขึ้นข้างหนึ่งเยอะข้างหนึ่งน้อยนะครับ เห็นเข็มปะเนี่ย เห็นอยู่เนาะ โอเค ครับ แบบนี้ข้างข้างนี้ขึ้นสูงหน่อย สลับขาขึ้นน้อยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เสียอยู่นะครับ เสียแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เสียนะครับ อ่า นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะ ให้ขึ้นข้างหนึ่งเยอะ อ่า ข้างหนึ่งน้อยแบบนี้ นะครับนะ นะครับ เห็นไหม แล้วทีนี้นะครับ มิเตอร์เนี่ย มาจิ้มลงระหว่างขาที่สองกับขาที่สาม แล้วก็ลากมาไว้ขาที่สองอย่างเดียวเห็นไหม เข็มมันก็จะค้างอยู่ เนี่ย นะครับ เอาตัวนี้ออกเขาไปวัดใหม่ทีหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ขึ้นแล้วนะ ก็ เอส ซี อาร์ นั่นแหละนะครับ การวัด เอส ซี อาร์ เพื่อนไปหาดูได้เยอะแยะ มีอาจารย์หลายท่านพาไปทำอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันช็อตนะครับ ตรวจพบเป็น เอส ซี อาร์ เสียนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งนี้นะสองอันเนี้ยนะเสียไปหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ต่อขนานกันอยู่นะครับ ช่างวิเรื่องทาจะทำการเอา เอส ซี อาร์ มาใส่ครับ ทุกวันนี้นะครับสินค้าจากจีนเข้ามา ทุกวันนี้ก็เยอะแยะเลยนะครับนะเข้ามาในประเทศของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับ โอ้โหเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ก็เป็นนักคิดนักพัฒนานะครับ นักสร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ <laughs> บ้านเราก็ไม่ได้ไปคิด เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีพวกนี้เลยนะครับ ผิดกฎหมายอีกก็ว่ากันไป มีกฎหมายมีอะไรคุมก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนนะ เราส่งเสริมกันก็ปลูกนั่นปลูกนี่แหละเพื่อนมันก็เลยในส่วนนี้ก็เลยไปยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ เราก็เลยต้องใช้เทคโนโลยีจากเมืองนอกนะครับนะ ว่ากันไปนะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนี่ครับบ้านเรานี่จะสามารถที่จะผลิตแล้วก็ใช้ ผลิตเพื่อใช้ <laughs> อุปกรณ์ใหม่ๆได้นะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพาจากเมืองนอกเว้ย คงยากอยู่เนาะเพราะว่าบริษัทอะไรอะไรต่างๆมันอยู่ที่เมืองนอกกันหมดแล้ว ต้องย้ายฐานการผลิตนี้ <laughs> อ่ะว่ากันไป นี่นะครับเนี่ย ผลิตมาก็พอมันเสียก็ซ่อมไปแบบนี้นะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับให้ผมคิดผมก็คิดไม่ออกหรอกนะครับพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เรียนที่จะมาคิดแบบนี้ ว่าเรียนซ่อมนะครับไม่ใช่เรียนสร้าง นะครับ สร้างก็ไม่รู้ว่าจะขายให้ใครโปรเจกต์ไม่รู้จะขายให้ใครนะครับ ทำขึ้นมาไม่รู้จะขายให้ใครอีกแหละนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเออ ภารกิจงานซ่อมไปนะครับ เป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ ผมก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะเผื่อเพื่อนอยากจะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ เปิดร้านซ่อมเหมือนของตัวเองอะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นอาชีพเสริมก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อนครับ เออ หาเลี้ยงชีพไปอะไรไปนะฮะ เลยมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับตรงนี้มันขาดนะนี่ลายวงจรไม่ใช่ขาดหรอกมันมันจะขาด เอาตะกั่วใส่เข้าไปหน่อยนึง แล้วก็นะครับนี่ใส่ มอสเฟตนะผมลืมบอกไป มอสเฟตเอ้ยไม่ใช่ มอสเฟต เอส ซี อาร์ เป็น เอส ซี อาร์ แล้วทีนี้จุดบัตรกรีพวกนี้ มันไม่ค่อยดีเนี่ยผมก็จะบัตรกรีให้อยู่นี่นะครับนะ เออรู้สึกว่าจะบัตรกรีแล้วไม่ได้ล้างด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะบัตรกรีอยู่นะครับพวกนี้ มันอาจจะเสียมาหรือเปล่านะนี่ช่วงนี้ เห็นซ่อมๆมาอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับเราต้องใช้ความร้อนมากหน่อยนะครับ จุดบัตรกรีพวกนี้มันถึงจะติดแน่นจุดใหญ่นะครับ ถ้าหัวแรงไม่ค่อยดีแล้วมันก็ส่งผลถึงการละลายตะกั่วไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็กดแช่ด้วยนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนเห็นนะ นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยติดดีเนี่ยก็เอาหน่อยนะครับนะ เนี่ยนะแบบนี้นะ แช่ไว้หน่อยนะครับเนี่ยตะกั่วมันจะได้ไหลไปได้ เออแล้วมันก็จะติดดียิ่งขึ้นเนี่ยนะเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ให้ความร้อนสูงๆหน่อยนะครับนี่ก็คือเทคนิคบัดกรีเล็กๆน้อยๆไปนะครับ จริงๆใครก็รู้กันหมดแล้วแหละนะครับเพียงผมมาเล่าสู่เพื่อนฟังเสริมเติมเข้าไปสักเล็กน้อยเนี่ย เนี่ยนะเห็นไหม เออเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะดีดู เนี่ยดูมั่นใจขึ้นนะครับว่ามันจะไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะต้องล้างทำความสะอาดแล้วมาลองกันว่าไฟมันจะออกมาตุ๊ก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 ไหม บ้ากันไปครับ บัดกีแล้วผมก็ทำการล้างนะครับก็ สะอาดขึ้นมานะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับในส่วนของความสะอาดนะครับเพื่อนนะ โลค่ำมากแล้วผมรู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้ อากาศยังไงก็ไม่รู้แหละมันเป็นร้อนร้อนหนาวหนาวนะครับเนี่ย วันนี้ ก็ทีนี้ก็คงจะทดสอบได้แล้วนะมั้งครับ เดี๋ยวลองเครื่องก่อนประกอบนะครับลองเครื่องก่อนดีกว่านะครับนะ จะเป็นยังไงนะครับ เครื่องก็เป็นอย่างนี้นะ หน้าจอมัน นี่นะ <laughs> อยู่ทางขวานะครับนี่คือแอ่งน้ำผมนะครับ โอ้ยน้ำคือฟงนอนเงินถึงยังนอนแบบนี้เนาะ ไม่ไม่เป็นไรนะครับนะ นี่แอ่งน้ำนะครับโอ้ มันไม่ได้การเลยนี่ อ่ะมันอยู่อย่างนี้แหละ นะครับ ทีนี้มันถ้ามันเครื่องมันทำงานได้มันจะเป็นฟองๆขึ้นนะครับนะ เปิดไฟเข้ามานะครับ จะเป็นฟองๆขึ้น สวิตช์อยู่ไหนเนี่ย นะครับนะสวิตช์นะครับ จะดังจอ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 ง โอ้เป็นฟองขึ้นแล้วนะ โอ้เห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าเราเอาสายไม่จุ่มน้ำเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ เนี่ยเรากดกดสวิตช์เข้า นะครับจุ่มน้ำก่อนมันถึงได้นะครับ น้ำมันจะเป็นฟองๆขึ้นแบบนี้ครับ นี่เร็วมากเลย นี่ปรับตัวนี้ช้าเร็วได้ด้วย ช้าเร็วช้าเร็วได้ มันเป็นฟองขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับดูดูตรง ตรงสายนั่นแหละนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมปรับเร็วนะ นี่เร็วมากนะครับ ครับมันจะเป็นฟองๆขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อยากบอกว่าโอเคนะครับ อะไรก็ตามที่อยู่ในน้ำเนี่ยเจอแน่ครับแม้กระทั่งตัว คนใช้เองคนเอาไปใช้ก็เจอเหมือนกันนะครับนะแบบนี้ ยังไงระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะยิงเขียวแกแสกนะผมบอกเลย ไม่รู้มันปรับช้าเร็วยังไงผมไม่เข้าใจนะ อ่ะโอเคนะครับก็เครื่องทำงานได้แล้วผ่านแล้วนะครับนะ ทีนี้ก็ประกอบนะครับประกอบเข้าไปก็จบแล้วนะ ผมก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของเอาเจ้าเครื่องเนี่ยนะครับสังทองเนี่ยนะ โอเคนะครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ก็คงจะ ส่งต่อให้ลูกค้าไปใช้งานหน่อยนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะตัวนี้นะครับ เก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ หน้าตาเครื่องมันแบบนี้นะ นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม